ได้หน่อไม้แล้วเด้ได้หน่อไม้มายายไหมก็เอาใส่สอบปุ๋ยมา ยายไหมก็มานั่งปอกอยู่ห่มเอาไปทั้งเปียกบ่ได้เด้มันหนัก เอาไปทั้งเปียกบ่ได้สิเอา มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะมือซุมือมันสิบ่เก่งแม่นบ่พี่น้อง ลองยายไหมเฮ็ดซุมือซุมือลองเบิ่งตัว ยายไหมก็สิเฮ็ดได้คือกันล่ะ ขีดกวางแล้วก็ แกะออกไปเลยแม่นบ่แต่ว่าอันนี้บ่คัน ได้หน่อไม้แล้วเด้ได้หน่อไม้มายายไหมก็เอาใส่สอบปุ๋ยมา ยายไหมก็มานั่งปอกอยู่ห่มเอาไปทั้งเปียกบ่ได้เด้มันหนัก เอาไปทั้งเปียกบ่ได้สิเอาใต้หน่อไม้สมมาสั่นเพิ่นก็เลยหักใส่สอบมาไว้ให้ หักใส่สอบมาไว้ให้ยายไหมก็เลยมา ก็เลยว่ามันไกลหม่องอยู่โพดพุ่นเถียงนายายไหมอยู่พุ่นยายไหมก็เลยว่าสิมาปอกตาย คันสิปล่อยถิ่มให้มันยาวมันก็เสียดายมันบ่เสียดายหน่อไม้เพราะว่า ถ้ามันเป็นลำมันก็สิหลายไปโพด ก็เลยเอาไปเฮ็ดไว้เอ้าเฮ็ดไว้จังซี่แหมพี่น้องแต่ว่ามีดยายไหมบ่เขาเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจวกไปจังซี่แม่นบ่ เนี่ย ยายไหมก็อยากเฮ็ด แล้วเขาเจ้าก็หลุดออกจังซี่โลด นี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้คล่องปานใดคันเฮ็ดดูๆก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วแม่นบ่อีหยังแหน่คันเฮ็ดซุม ลางคนก็ว่า เป็นจั่งใดเลี้ยงรายได้เอาจักบ่ต้องไปซื้อไปหานำบ้านเฮาน่ะ นี่มาแต่ทางไกลก็มาเอาโลดนี่มันงามมันอัวนี่หน่อนี่มันอัว หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันอัวหาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย ซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ป๊าด ตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้ค่ะเที่ยมีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้ซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ป๊าด ผู้ลางคนก็ว่า เป็นจั่งใดเลี้ยงรายได้เอาจักได้ส่ำนานมันก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้แล้วเด้ได้หน่อไม้มายายไหมก็เอาใส่สอบปุ๋ยมา ยายไหมก็มานั่งปอกอยู่ห่มเอาไปทั้งเปียกบ่ได้เด้มันหนัก เอาไปทั้งเปียกบ่ได้สิเอาตาย คันสิปล่อยถิ่มให้มันยาวมันก็เสียดายมันบ่เสียดายหน่อไม้เพราะว่า ถ้ามันเป็นลำมันก็สิหลายไปโพด ก็เลยเอาไปเฮ็ดไว้เอ้าเฮ็ดไว้หน่อยก่อนเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็หานี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้คล่องปานใดคันเฮ็ดดูๆก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วแม่นบ่อีหยังแหน่คันเฮ็ดซุมซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ป๊าด เคร่งเครียดเจ้าของหลายมันปวดหัวเจ้าของ ดู นี่ ยายไหมเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดในคลิปเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่แหมพี่น้องแต่ว่ามีดยายไหมบ่เขาเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจวกไปจังซี่แม่นบ่ เนี่ย ยายไหมก็อยากเฮ็ด แล้วเขาเจ้าก็หลุดออกจังซี่โลด มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ ลุงคนก็ว่า เป็นจังใดเลี้ยงรายได้เอาจักหน่อยก่อนเออเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็ได้ชำนาญมันก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปซื้อไปหานำบ้านเฮาน่ะ นี่มาแต่ทางไกลก็มาเอาโลดนี่มันงามมันอัวนี่หน่อนี่มันอัว หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันอัว ลางคนก็ว่า เป็นจังใดเลี้ยงรายได้เอาจักเคร่งเครียดเจ้าของหลายมันปวดหัวเจ้าของ ดู นี่ ยายไหมเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดในคลิปเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้มันไป ยายไหมว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <laughs> ยายไหมบ่ได้ไปหาเองดอกยายไหมเอิ้นมาถามเพิ่นว่ามีหน่อไม้บ่ มีหน่อไม้บ่หน่อไม้อยากได้ ได้หน่อไม้แล้วเด้ได้หน่อไม้มายายไหมก็เอาใส่สอบปุ๋ยมา ยายไหมก็มานั่งปอกอยู่ห่มเอาไปทั้งเปียกบ่ได้เด้มันหนัก เอาไปทั้งเปียกบ่ได้สิเอาตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้ค่ะเทียมีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้ มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะหน่อยก่อนเออเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็หาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย มื้อซุมื้อมันสิบ่เก่งแม่นบ่พี่น้อง ลองยายไหมเฮ็ดซุมื้อซุมื้อลองเบิ่งตัว ยายไหมก็สิเฮ็ดได้คือกันล่ะ ขีดกวางแล้วก็ แกะออกไปเลยแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันบ่คันหาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย ตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้ค่ะเทียมีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้มื้อซุมื้อมันสิบ่เก่งแม่นบ่พี่น้อง ลองยายไหมเฮ็ดซุมื้อซุมื้อลองเบิ่งตัว ยายไหมก็สิเฮ็ดได้คือกันล่ะ ขีดกวางแล้วก็ แกะออกไปเลยแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันบ่คันหาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย ใส่หน่อไม้ส้มมาสั่นเพิ่นก็เลยหักใส่สอบมาไว้ให้ หักใส่สอบมาไว้ให้ยายไหมก็เลยมา ก็เลยว่ามันไกลหม่องอยู่โพดพุ่นเถียงนายายไหมอยู่พุ่นยายไหมก็เลยว่าสิมาปอกเจ้าคือเฮ็ดหลายแท้หน่อไม้ส้มมาติยายไหมเฮ็ดหลายรอบเด้พี่น้องยายไหมมักเฮ็ด เฮ็ดหลายรอบแล้วแต่ว่าหน่อไม้มันมีฝนตกมันออกเรื่อยๆแหมพี่น้อง มันออกมาเรื่อยๆมันหลายเคร่งเครียดเจ้าของหลายมันปวดหัวเจ้าของ ดู นี่ ยายไหมเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดในคลิปเขาเจ้าเฮ็ดหลายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้เขาเจ้ามีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้หน่อยก่อนเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็หาบ่ต้องไปซื้อไปหานำบ้านเฮาน่ะ นี่มาแต่ทางไกลก็มาเอาโลดนี่มันงามมันอัวนี่หน่อนี่มันอัว หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันอัวตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้เขาเจ้ามีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้หน่อยก่อนเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็หาชำนาญมันก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย ซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ปาด ตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้เขาเจ้ามีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้ไอ้หน่อไม้ส้มว่าซั่นเพิ่นก็เลยหักใส่สอบมาไว้ให้ หักใส่สอบมาไว้ให้ยายไหมก็เลยมา ก็เลยว่ามันไกลหม่องอยู่โพดพุ่นเถียงนายายไหมอยู่พุ่นยายไหมก็เลยว่าสิมาปอกซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ปาด ตายก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเฮ็ดไว้เขาเจ้ามีผู้มาขอ มีญาติพี่น้องเฮานำบ้านนอกบ้านนามานำกันแม่นบ่ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาก็ลางเที่ยอยากก็แวะมาขอเอาก็ไปกินได้ไอ้หน่อไม้ส้มว่าซั่นเพิ่นก็เลยหักใส่สอบมาไว้ให้ หักใส่สอบมาไว้ให้ยายไหมก็เลยมา ก็เลยว่ามันไกลหม่องอยู่โพดพุ่นเถียงนายายไหมอยู่พุ่นยายไหมก็เลยว่าสิมาปอกไอ้หน่อไม้ส้มว่าซั่นเพิ่นก็เลยหักใส่สอบมาไว้ให้ หักใส่สอบมาไว้ให้ยายไหมก็เลยมา ก็เลยว่ามันไกลหม่องอยู่โพดพุ่นเถียงนายายไหมอยู่พุ่นยายไหมก็เลยว่าสิมาปอกตาย คันสิปล่อยถิ่มให้มันยาวมันก็เสียดายมันบ่เสียดายหน่อไม้เพราะว่า ถ้ามันเป็นลำมันก็สิหลายไปโพด ก็เลยเอาไปเฮ็ดไว้เอ้าเฮ็ดไว้ มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะนี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้คล่องปานใดคันเฮ็ดดูๆก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วแม่นบ่อีหยังแหน่คันเฮ็ดซุ่มจังซี่แหมพี่น้องแต่ว่ามีดยายไหมบ่เขาเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจวกไปจังซี่แม่นบ่ เนี่ย ยายไหมก็อยากเฮ็ด แล้วเขาเจ้าก็หลุดออกจังซี่โลด หาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำ ปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย นี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้คล่องปานใดคันเฮ็ดดูๆก็ลองเบิ่งซั่นแหล้วแม่นบ่อีหยังแหน่คันเฮ็ดซุม มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะอาย คันสิปล่อยถิ่มให้มันยาวมันก็เสียดายแม่นบ่เสียดายหน่อไม้เพราะว่า ถ้ามันเป็นลำมันก็สิหลายไปโพด ก็เลยเอาไปเฮ็ดไว้เอ้าเฮ็ดไว้จังซี่แหมพี่น้องแต่ว่ามีดยายไหมบ่เขาเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจวกไปจังซี่แม่นบ่ เนี่ย ยายไหมก็อยากเฮ็ด แล้วเขาเจ้าก็หลุดออกจังซี่โลด หน่อยก่อนเลี้ยงรายได้ก็ซ่ามันติล่ะพี่น้องฮอดยามเว้าก็เว้าอยู่แต่ว่ามื้อใดที่สบายสบายก็อย่าไปอันนั้นมันหลาย อย่าไปมุ่งมั่น ตั้งใจกับมันหลายๆเฮาก็หาอาชีพอย่างอื่นเฮ็ดไปนำปวดหัว เฮ็ดแนวมันสำบาย คิดแนวมันสำบาย ลางคนก็ว่า เป็นจั่งใดเลี้ยงรายได้เอาจักได้ส่ำนานมันก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซะก่อนจั่งสิเอาไปเนาะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่า ปาด มาเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมออกมาเบิ่งวิวบรรยากาศเบิ่งยายไหมเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ